หนุ่มคงกระพัน ขออาจารย์ไพศาลคนระลึกชาติ เปิดนิมิตช่วยเมฆวินัยเพื่อนรัก ป่วยโรคทุกข์ทรมานยาวนาน รักษาไม่หาย อาจารย์ไพศาลแสนชัย คนระลึกชาติได้ จนได้ชื่อเป็นล่ามนรก สวรรค์ กับมนุษย์ คนแห่ขอช่วยคลายทุกข์ตรึมทุกวัน ยันไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่ร่างทรง ไม่ได้เป็นคนปฏิบัติธรรม รักษาศีลห้ายังไม่ครบ กรณีอาจารย์ไพศาลแสนชัย ที่ชาวบ้านท่าต้นงิ้ว ตำบลปากป่อง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ให้ฉายาคนระลึกชาติได้ เปิดเผยเรื่องราวนิมิต สื่อสารกับสวรรค์นรก และรู้จักเจ้ากรรมนายเวรของทุกคน และหนุ่มคงกระพัน ดาราพิธีกรชื่อดัง ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวของเพื่อนดาราสนิทกัน ที่ชื่อเมฆวินัยไกรบุตร ที่ป่วยเดินไม่ได้ และรักษาไม่หายมานาน พร้อมขอร้องให้อาจารย์ไพศาลช่วย ซึ่งหนุ่มคงกระพันได้กล่าวว่า เรื่องของวินัยไกรบุตร วันพระที่จะถึงนี้ ตนต้องเข้านิมิตวันพระ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อเรื่องแบบนี้หรือเปล่า เพราะแกนับถือศาสนาอิสลาม ตอนไม่สบายก็มีคนพยายามช่วยเขา ด้วยการใช้แพทย์ทางเลือกมากมาย แต่อาการก็ยังทรุดหนัก เขาก็กลัว ตนบอกกับพี่เมฆว่า อันนี้ไม่ต้องกินยาอะไรทั้งสิ้น พี่เมฆก็ควรจะลอง อาจารย์ไพศาลได้แนะนำให้เมฆวินัยไกรบุตรไปกราบไหว้พระห้าวัด แล้วให้ส่งรูปไปให้อาจารย์นิมิตว่า เกิดอะไรขึ้นกับโรคทุกข์ทรมานมายาวนาน จะต้องแก้ไขอย่างไรได้บ้าง ด้านเมฆวินัยไกรบุตรได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านโซเชียล ระบุว่าตนได้ไปติดต่อกับอาจารย์ไพศาล และได้รับคำแนะนำให้ไปกราบพระห้าวัด รอบๆกรุงเทพ ขอบคุณพี่หนุ่มและอาจารย์ไพศาล ถ้าเดือนหน้าตนไหว้ครบ5วัดแล้ว อาจารย์จะทำให้เดินและวิ่งได้ ตนจะเดินทางไปกราบอาจารย์ไพศาลถึงบ้านที่จังหวัดลำพูน ล่าสุดนะครับ อาจารย์ไพศาลได้เปิดเผยต่อผู้สื่อข่าว ตนเองไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่ร่างทรง และไม่ใช่นักปฏิบัติธรรม ตนเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา รักษาศีลห้ายังไม่ครบ เพียงแต่เป็นคนที่ได้นิมิต และส่วนมากจะตรงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยรับรู้เรื่องราวของการนิมิต เมื่อประมาณปี 2524 ที่เริ่มนิมิตหรือฝันถึงเรื่องราวต่างๆ กระทั่งมีการบอกต่อๆกันปากต่อปาก รวมถึงมีสื่อเผยแพร่ ทำให้มีผู้คนเดินทางมาที่บ้านเป็นจำนวนมาก อย่างล่าสุดนะครับ ก็มีคนมาไกลจากบุรีรัมย์ โคราช จนรับแทบไม่ไหว และต้องขอร้องกันว่า ถ้าไม่ใช่คนที่ทุกข์หนัก ป่วยหนัก แบบที่หมอรักษาไม่หายจริงๆ ไม่ต้องมา ส่วนเรื่องของเมฆวินัยไกรบุตร ตนไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว และยังไม่ได้นิมิตเรื่องของเขา แต่ในเบื้องต้น ได้แนะนำให้ไปทำบุญ และกราบพระห้าวัดก่อนเท่านั้น ย้อนไปเมื่อ 30 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา พิธีกรนักแสดงดัง หนุ่มคงกระพัน ร่วมเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญรายการดัง อย่างรายการแฉ โดยทางพี่หนุ่มคงกระพันได้ออกมาเปิดใจ เล่าถึงเรื่องเหลือเชื่อ นิมิตสื่อสารนรกสวรรค์ ในช่วงหนึ่งของรายการ ได้พูดถึงอาการป่วยของเพื่อนรักเพื่อนสนิท พระเอกร้อยล้าน เมฆวินัยไกรบุตร โดยได้กล่าวว่า ตนได้ขอร้องให้อาจารย์ไพศาลแสนชัย คนระลึกชาติ ให้ช่วยหน่อย อาจารย์บอกเร็วเลย อาจารย์จะเข้านิมิตวันพระ เพราะคนลักษณะป่วยหนักแบบเมฆต้องเข้านิมิตในวันพระ ส่วนตัวเมฆเป็นอิสลาม ไม่รู้จะเชื่อเรื่องแบบนี้หรือเปล่า ตอนที่ไม่สบาย มีคนพยายามช่วยเขาด้วยแพทย์ทางเลือก แต่สุดท้ายก็ทรุดหนัก เราก็บอกพี่เมฆว่า อันนี้ไม่ต้องกินยาอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องเสียเงินอะไรทั้งสิ้น พี่เมฆก็ควรจะลอง นอกจากนี้หนุ่มคงกระพันยังได้ซักถามอาจารย์ไพศาลว่า เมฆวินัยเป็นอะไร ทำไมอยู่ๆก็ป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ มีตุ่มขึ้นเต็มตัว ทุกข์ทรมานมาก รักษาไม่หายสักที นานร่วม3 ปีแล้ว ทางด้านอาจารย์ไพศาลได้แนะนำให้เมฆวินัย พระเอกร้อยล้านคนดัง ไปไหว้พระห้าวัด แล้วส่งรูปไปให้อาจารย์นิมิตว่า เกิดอะไรขึ้นกับโรคที่ทุกข์ทรมานมายาวนาน และต้องแก้ไขอย่างไรบ้าง ต่อมาทางด้านพระเอกดังเมฆวินัย ได้โพสต์คลิปนั่งรถเข็น โดยมีคุณแม่และภรรยาที่คอยดูแลอยู่ข้างกาย ใจความในโพสต์ระบุว่า ได้ติดต่อทางอาจารย์ไพศาลแล้วครับ อาจารย์ให้ไปกราบพระห้าวัดรอบๆกรุงเทพ ขอขอบคุณอาจารย์ไพศาลและขอบคุณพี่หนุ่มมาก ถ้าเดือนหน้าไหว้พระห้าวัดแล้ว อาจารย์ทำให้ผมเดินได้ หนุ่มคงกระพัน ขออาจารย์ไพศาลคนระลึกชาติ เปิดนิมิตช่วยเมฆวินัยเพื่อนรัก ป่วยโรคทุกข์ทรมานยาวนาน รักษาไม่หาย อาจารย์ไพศาลแสนชัย คนระลึกชาติได้ จนได้ชื่อเป็นล่ามนรก สวรรค์ กับมนุษย์ คนแห่ขอช่วยคลายทุกข์ตรึมทุกวัน ยันไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่ร่างทรง ไม่ได้เป็นคนปฏิบัติธรรม รักษาศีลห้ายังไม่ครบ กรณีอาจารย์ไพศาลแสนชัย ที่ชาวบ้านท่าต้นงิ้ว ตำบลปากป่อง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ให้ฉายาคนระลึกชาติได้ เปิดเผยเรื่องราวนิมิต สื่อสารกับสวรรค์นรก และรู้จักเจ้ากรรมนายเวรของทุกคน และหนุ่มคงกระพัน ดาราพิธีกรชื่อดัง ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวของเพื่อนดาราสนิทกัน ที่ชื่อเมฆวินัยไกรบุตร ที่ป่วยเดินไม่ได้ และรักษาไม่หายมานาน พร้อมขอร้องให้อาจารย์ไพศาลช่วย ซึ่งหนุ่มคงกระพันได้กล่าวว่า เรื่องของวินัยไกรบุตร วันพระที่จะถึงนี้ ตนต้องเข้านิมิตวันพระ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อเรื่องแบบนี้หรือเปล่า เพราะแกนับถือศาสนาอิสลาม ตอนไม่สบายก็มีคนพยายามช่วยเขา ด้วยการใช้แพทย์ทางเลือกมากมาย แต่อาการก็ยังทรุดหนัก เขาก็กลัว ตนบอกกับพี่เมฆว่า อันนี้ไม่ต้องกินยาอะไรทั้งสิ้น พี่เมฆก็ควรจะลอง อาจารย์ไพศาลได้แนะนำให้เมฆวินัยไกรบุตรไปกราบไหว้พระ5 วัด แล้วให้ส่งรูปไปให้อาจารย์นิมิตว่า เกิดอะไรขึ้นกับโรคทุกข์ทรมานมายาวนาน จะต้องแก้ไขอย่างไรได้บ้าง ด้านเมฆวินัยไกรบุตรได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านโซเชียล ระบุว่าตนได้ไปติดต่อกับอาจารย์ไพศาล และได้รับคำแนะนำให้ไปกราบพระ5 วัด รอบๆกรุงเทพ ขอบคุณพี่หนุ่มและอาจารย์ไพศาล ถ้าเดือนหน้าตนไหว้ครบ5 วัดแล้ว อาจารย์จะทำให้เดินและวิ่งได้ ตนจะเดินทางไปกราบอาจารย์ไพศาลถึงบ้านที่จังหวัดลำพูน ล่าสุดนะครับ อาจารย์ไพศาลได้เปิดเผยต่อผู้สื่อข่าว ตนเองไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่ร่างทรง และไม่ใช่นักปฏิบัติธรรม ตนเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา รักษาศีลห้ายังไม่ครบ เพียงแต่เป็นคนที่ได้นิมิต และส่วนมากจะตรงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยรับรู้เรื่องราวของการนิมิต เมื่อประมาณปี 2524 ที่เริ่มนิมิตหรือฝันถึงเรื่องราวต่างๆ กระทั่งมีการบอกต่อๆกันปากต่อปาก รวมถึงมีสื่อเผยแพร่ ทำให้มีผู้คนเดินทางมาที่บ้านเป็นจำนวนมาก อย่างล่าสุดนะครับ ก็มีคนมาไกลจากบุรีรัมย์ โคราช จนรับแทบไม่ไหว และต้องขอร้องกันว่า ถ้าไม่ใช่คนที่ทุกข์หนัก ป่วยหนัก แบบที่หมอรักษาไม่หายจริงๆ ไม่ต้องมา ส่วนเรื่องของเมฆวินัยไกรบุตร ตนไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว และยังไม่ได้นิมิตเรื่องของเขา แต่ในเบื้องต้น ได้แนะนำให้ไปทำบุญ และกราบพระ5 วัดก่อนเท่านั้น ย้อนไปเมื่อ 30 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา พิธีกรนักแสดงดัง หนุ่มคงกระพัน ร่วมเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญรายการดัง อย่างรายการแฉ โดยทางพี่หนุ่มคงกระพันได้ออกมาเปิดใจ เล่าถึงเรื่องเหลือเชื่อ นิมิตสื่อสารนรกสวรรค์ ในช่วงหนึ่งของรายการ ได้พูดถึงอาการป่วยของเพื่อนรักเพื่อนสนิท พระเอกร้อยล้าน เมฆวินัยไกรบุตร โดยได้กล่าวว่า ตนได้ขอร้องให้อาจารย์ไพศาลแสนชัย คนระลึกชาติ ให้ช่วยหน่อย อาจารย์บอกเร็วเลย อาจารย์จะเข้านิมิตวันพระ เพราะคนลักษณะป่วยหนักแบบเมฆต้องเข้านิมิตในวันพระ ส่วนตัวเมฆเป็นอิสลาม ไม่รู้จะเชื่อเรื่องแบบนี้หรือเปล่า ตอนที่ไม่สบาย มีคนพยายามช่วยเขาด้วยแพทย์ทางเลือก แต่สุดท้ายก็ทรุดหนัก เราก็บอกพี่เมฆว่า อันนี้ไม่ต้องกินยาอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องเสียเงินอะไรทั้งสิ้น พี่เมฆก็ควรจะลอง นอกจากนี้หนุ่มคงกระพันยังได้ซักถามอาจารย์ไพศาลว่า เมฆวินัยเป็นอะไร ทำไมอยู่ๆก็ป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ มีตุ่มขึ้นเต็มตัว ทุกข์ทรมานมาก รักษาไม่หายสักที นานร่วม3 ปีแล้ว ทางด้านอาจารย์ไพศาลได้แนะนำให้เมฆวินัย พระเอกร้อยล้านคนดัง ไปไหว้พระ5 วัด แล้วส่งรูปไปให้อาจารย์นิมิตว่า เกิดอะไรขึ้นกับโรคที่ทุกข์ทรมานมายาวนาน และต้องแก้ไขอย่างไรบ้าง ต่อมาทางด้านพระเอกดังเมฆวินัย ได้โพสต์คลิปนั่งรถเข็น โดยมีคุณแม่และภรรยาที่คอยดูแลอยู่ข้างกาย ใจความในโพสต์ระบุว่า ได้ติดต่อทางอาจารย์ไพศาลแล้วครับ อาจารย์ให้ไปกราบพระ5 วัดรอบๆกรุงเทพ ขอขอบคุณอาจารย์ไพศาลและขอบคุณพี่หนุ่มมาก ถ้าเดือนหน้าไหว้พระ5 วัดแล้ว อาจารย์ทำให้ผมเดินได้ วิ่งได้ ผมจะไปกราบที่จังหวัดลำพูน